แสงแดดมันแยงตา ถ้าเธอแยงมามันจะแยงใจ
เออ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ มื้อนี้น้องไอซ์สิพาทุกคนนะคะ ไปหากะปูกันที่ทุ่งนากันนะคะ ไปเลย อันดับแรกเราสิไปหาเสียมก่อนนะคะ
มันจะมีหรือเปล่า
นี่
ไอ้
เลมอน เลมอน มาค่ะ เลมอน
อุ้ย ดีแหละที่ใส่ขายาวมา มีผู้อยากร่วมเข้าคลิปด้วยอ่ะ เนี่ย อยู่ข้างหลังเนี่ย
บ้านเรา บ้านหนูนะคะ นี่แล้วก็อันนี้เป็นสวนของย่าหนูด้วยค่ะ
ว้าย พี่ไอซ์ดีนะที่หนูกลับไปเปลี่ยนกางเกงเป็นจากกางเกงขาสั้นเป็นขายาวอ่ะ
นี่เขาก็เกี่ยวข้าวแล้ว
น่าจะมีนะ อุ้ย
หนูกดสต็อป อันนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะคะ ใสมากเลยน้องนิว น้ำใสมากเลย
ตอนนั้นพ่อตาเลี้ยงปลาไว้
เหรอ นั่นไง
ตอนนี้น่าจะมีปลาอยู่แหละ
น้ำกับปูใส่เลยนะ
อุ้ย เดี๋ยวช่วย
เออ ไหน
โอ้ย
ไหนฮูกะปู
ใส่ละ
นั่นไง ฮูกะปูหรือฮูอะไรนะ
นี่เหรอ
น่ากลัวเดี๋ยวจะเป็นงูนะ
นี่เหรอ เดี๋ยวช่วยดู พี่ไอไปนู่นแล้วค่ะ ไม่รอหนูเลย
นี่ไง
ไหน
เจอแล้วค่ะ
อุ้ย
มันคือหน่อยแถมมันแม่นฮูกะปูบ่เนี่ย
ฮูยังอ่ะ <laughs> เอาพุด
อุ้ย ทำไมดินมันอันนี้จัง
อะไร
มันคือเหนียวแท้
ดินเหนียว ไม่เปียกๆก็เปล่า ปูมันอยู่บ่ ดินจังสีนี่
ไม่รู้
เมื่อกี้เราเห็นตัวอะไรไม่รู้อ่ะ สีดำๆอ่ะ
อ้าว ไม่ใช่ปูเหรอ
ไม่รู้ แต่ที่รู้
มันเป็นงูหลอกนะคะ
มันเป็นแมงตัวเล็กๆอ่ะ
อ้าว มันเป็นฮูปูใช่ไหม ไป
ไป โอ้ย แนมหาเอา อันนี้รูอะไรอ่ะ
คนว่ามันจะมีไหมคะ
<laughs> นึกว่าไม่มีอ่ะ แนมหาดีกว่า <coughs> แย่มากเลยที่ใส่รองเท้าอันนี้มา <laughs>
ทำไมดินมันเหนียวขนาดนี้ล่ะ
ไม่รู้อะแล้วก็แย่มากเลยที่หนูหารองเท้าแบบพี่ไอซ์ไม่เจอ ก็เลยได้ใส่รองเท้าเขาเรียกอะไร รองเท้าอะไรไม่รู้อะไรมาที่พี่ไอซ์ให้หนูมา อุ้ย
หาไม่เจอนะคะ
เดินกลับหลัง
ในเมื่อเฮาหาฮูกะปูบ่เจอ เฮาก็สิมารีวิวทุ่งนาเฮาค่ะ
อุ้ย เกือบหลุด อันนี้รูอะไรอะ
อันนี้นาเฮาค่ะ
อันนี้รูอะไรอะ
ไหน ไม่รู้ อ้าว เลมอน
ตอนแรกเห็นเหมือนหมัดเลยนะ แต่
ไหนหนูลองขุดดูสิ
อยู่ไหนอะ เดี๋ยวหนูลองขุดดู ไม่รู้นะ เอ้ย มีสองรูอ่ะ
อ่ะ ขุดอันนี้ก็ได้ เป็นตาบ่นอ
มันไม่ใช่เหรอ เอ้ย ขุดไม่ได้ ขุดบ่เป็น
เลมอน ไหนหารูกะปูให้หน่อย เดี๋ยวพี่ไอเดินหาดู
ได้ เดี๋ยวหนูจะลองขุดอันนี้
นี่แหละค่ะ บรรยากาศบ้านๆ เลิกโรงเรียนมาก็มาหาขุดกะปู อยากให้ทุกคนได้เห็นนะคะว่า นาศรีสะเกษมันเป็นอย่างนี้ อ้าวเหรอ นี่ค่ะบรรยากาศ
มันเป็นรู
งามงาม ตะเว็นแยงตา เวลา 5-6 โมงแลง หัวควายกำลังเข้าแลง
พี่ไอซ์
ฮะ
รู้ไหมเพื่อนหนูอ่ะ มันชอบตั้งคำคม
ว่า
ไอ้พอเป็นแดดใช่ไหม มันก็จะบอกว่า แสงแดดมันแยงตา ถ้าเธอแยงมา มันจะแยงใจ
เออ มีอีกไหม มีอีกไหม
แค่นี้อะ หนูจำได้แค่นี้
ไหนกะปูได้เยอะยัง ป๊าด เต็มคุ โอ้ย อาหารว่าง
ยังหาไม่เจอเลย
นี่ไง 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 มาพี่ขุดเอง แต่รูมัน
ตอนแรกเป็นรู ตอนนี้ไม่เห็นแล้ว ซูมใกล้ๆ เลย เป็นหยังน้ำมูกขึ้นหลายๆ ใช่ปะ
อ้าว มันหลอกเรานะคะ
มันขุดแล้วมันก็หนีหรือเปล่า เดี๋ยวหนูถือคุให้ พี่ไอซ์เดินไปก่อน เดินไปหา เราต้องตามหาช่วยพี่ไอซ์นะ ว้าย รองเท้าลงไปเลย อุ้ย อุ้ย เสียง
ต้องให้แม่ยายพามา
นี่หรือเปล่า
ไหน
ไหนรูสองรูเลย
ไม่ใช่
น่าจะเป็นรูเฉยๆเหมือนตอนนั้นแหละมั้ง อุ้ย ตก มันมืดมากเลยอะที่ตอนนั้นที่พี่ไอหันมา
ไหนถือกล้อง
อันนี้หรือเปล่า
ถือกล้องดี
อันนี้หรือเปล่า
ไหนอ่ะ ไหน
ไม่
ใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ไหนรู
นี่ไงเนี่ย ไม่ใช่เหรอ
ไหนแพนกล้องมาสิ
หนูเห็นนะ
เฮ้ย
ฮะ อะไร เหมือนเห็นเหรอ
ไม่มี
ผมเราก็ไม่ได้
บ่มีค่ะ
<laughs>
เราจะกลับกันแล้วนะคะเพราะว่าเราหาไม่มีนะคะ
หาไม่เจอ
เบิ่งหมามันหนัง
หาไม่มี
อุ้ยนี่ไง
หาปูไม่เจอ แต่ว่าหาหมาเจอ ไหน
ดู
อุ้ย ปูผู้ใหญ่แท้
โอ้
โอ้
อุ้ย
มีเหรอ
นี่รูอะไรอ่ะ
ไหน อุ้ยรูอะไรอ่ะ รูปูหรือเปล่า
ไม่รู้ วิ่งนะ
<laughs> ถ้าเจอปูก็ช่วยกันจับอะตอนนั้นหนูจำได้ตอนหนูเด็กๆอะที่ว่าปูมันเต็มพื้นอะ แล้วพี่ไอไม่กล้าจับพี่ไอเหยียบไปเลย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย อะไรอะ
หรือมันเป็นรูอันนั้นเหรอ ไม่ใช่รูปูหรือเปล่า
คือกระป้อมกาบเหรอ
มันลึกมากเนอะ
<laughs> นั่นแหละปูมัน อะไรอะก้อนๆอะ น่าจะขี้ดินแหละ อุ้ย
ลึกมากค่ะ
เมื่อย <laughs>
เมื่อยแล้ว ขยายปอดไปในตัวนะคะ
พี่ไอสู้สู้เพราะว่าตอนนั้นที่หนูต่อยมายมให้พี่ไออะโคตรเมื่อยแขนเลย อุ้ย เออ เนี่ย
เฮ้ย
ฮะ
ไม่เจออะไรเลย
เอา ก็นึกว่าเจออุ้ยรองเท้าหลุด
ไม่มีอะไรเลย
รองเท้าหลุด
น่าจะเป็นตะกั่วแตนตัวเมื่อกี้
อือฮะ
<sighs> กลับบ้านกันนะคะ ไม่มีปูสักตัวเดียวนะคะ เลมอน เลมอนกลับบ้าน เลมอน มาเร็วๆ ไป พาท่านผู้ชมเดินดูนาเรา
มีขี้ควายด้วยนะ ระวังนะ ไม่
ไหน อันนี้วัวเขานั่นน่ะ
ไหน
ที่หนูโยนไปเมื่อกี้
เอาเหรอ
ไปดูน้ำ น้ำใสมาก
พี่ไอ้ ระวังนะ อุ้ย ขาเรามันสั้นก็เป็นอย่างนี้แหละ ไปเลมอน ไป
ไปเลมอน เลมอน
ไป ไป ไป
ไป น้องเดินก่อน เนี่ย เห็นไหม มันหลบเลย ดูสระน้ำไป มาดูปลา
ระวังนะ
อุ้ย ปลาบอน <laughs> ภาษาไทยเรียกว่าอะไรคะ ปลาบอน
คืออะไรอะ
ปลาบอนไง
ปลาบอนคืออะไร
ปลามันขึ้นมาจากน้ำน่ะ น้ำใสมากน้องมิว
ขึ้นไม่ได้
อุ้ย นี่ไงปลา
ไหน มีหอยด้วยอ่ะ
ไหนอ่ะ
นั่นอ่ะ ที่มันเกาะตรงนั้นอ่ะ
หู น้ำใสมาก
ลงไปเล่นได้ไหมเนี่ย
ลึก
โอ้โห เขาเจาะลึกมากเลย
เหรอ
นี่ ปลา
อุ้ย ปลา
แต่มันยังตัวเล็กอยู่
ดูน้ำใสมาก เลมอน เลมอนเล่นน้ำไหมเลมอน
เล่นเลย
หืม เลมอนเล่นน้ำไหม เล่นน้ำไหม
อุ้ย ปลาตัวเล็ก
ก็สำหรับภารกิจหากะปูวันนี้ของเราไม่สำเร็จนะคะ เราก็สิกลับบ้านตัวเปล่าเด้อค่ะ <laughs> ไม่มีกับข้าวกินแล้ววันนี้นะคะ ก็ถ่ายคลิปให้พ่อแม่ได้เบิ่งนะคะ ให้ทุกๆคนได้เบิ่งว่าบรรยากาศบ้านเฮานะคะ ตอนแลงๆ มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ ผู้ใดที่คิดฮอดบ้านนะคะ ก็เบิ่งคลิปนี้ได้เด้อค่ะ เผื่อจะได้หายคิดถึงมาบ้างนะคะ ก็หากะปูก็ไม่มีนะคะ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ น้องไอซ์ฝากพ่อแม่ติดตามช่องไอซ์ ศรีวิไลด้วยนะคะ
อะไรอ่ะ มันปลาตัวใหญ่เลยอ่ะ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
นั่นไง หนูเห็นปลาด้วยนะ เขาเห็นหรือเปล่า
อู้ ขึ้นมาเต็มเลย
อุ้ย อุ้ย ปลาตรงนู้นน่ะ ตอนนั้นน่ะ เอ้ย เอาน้ำให้หมากินด้วย <laughs> เอาน้ำใส่หัวน้องทำไม อุ้ย น้ำใส มองดูปลาด้วย
เอาแล้วไม่หนีด้วยนะ
<laughs>
แล้วไม่หนีด้วยนะ
มันมีหอยด้วยนะ เราเห็นแล้ว ไหนอะ นี่มีปลาน้อยด้วย
ไป ไปแล้ว
ไป
นี่เลมอนติด อุ้ย เหยียบมันไงอะ เหยียบหอย เลมอนติดใจ เลมอนไม่รู้เลยว่า ลุกมาแล้ว